สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้นำต้นมรกตหยกมาฝากนะคะ ใบเขียวๆยาวๆเรียวๆแบบนี้ค่ะ สีเขียวเข้มๆค่ะ สีเขียวเข้มๆแล้วก็ใบก็จะเป็นมันๆแบบนี้ค่ะใบเขาเรียกว่า อ่า หยกมรกตเขียวค่ะ Philodendron นะคะ Philodendron ต้นเงินไหลมานะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล ไม้ดูดสารพิษ ปลูกในร่มนะคะ อากาศถ่ายเทประดับบ้านเรือนนะคะ ประดับบ้านเรือนอาคาร โรงพยาบาลสำนักงานนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่าย นี่นะคะ ใบก็จะเป็นเรียวๆยาวๆแบบนี้ค่ะ ใบหนาๆค่ะ ใบหนาๆนะคะ ก็อยู่ในตระกูล Philodendron ค่ะ เงินไหลมานะคะ มันมีเงินไหลมาด่างด้วยนะคะ มีเคยเห็นต้นด่างๆนะคะ อันนี้เป็น เง่าเป็น อ่าเป็นใบขึ้นมาแบบนี้มีก้านนะคะ มีก้านขึ้นมา แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนขยายพันธุ์ตัด อ่าตรงโคนของเขานะคะ แล้วก็ชำในน้ำ แล้วก็ปลูกในดินได้เลยนะคะ อ่าใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็วัสดุปลูกก็จะโปร่งๆนะคะ เพื่อนโปร่งๆไม่ให้ดินแน่นนะคะ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอ อย่าให้แฉะ อย่าให้ชื้นนะคะ ปลูกในน้ำได้นะคะเพื่อน อ่าเป็นเงินไหลมานะคะ ไหลมานะคะ ต้องต้องเป็นเงินไหลมา ไม่ใช่เงินไหลไปนะคะ <laughs> Philodendron ค่ะ ต้นเงินไหลมานะคะเพื่อน ใบเขาก็จะมันๆแบบนี้นะคะ เป็นก้านเหมือนก้านบัวนะคะ ก้านขึ้นมา ใบยาวๆนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สูตรเสมอก็คือเอ่อสูตรเท่ากันนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ อ่าสิบสาม สิบสาม สิบสามนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้เราก็จะได้งามนะคะ งอกงาม สีสดสดใบสดสดนะคะ ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะเพื่อนๆปลูกให้ความสวยงามร่มรื่นนะคะ ปลูกในอาคารอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลด้วยนะคะเพื่อนๆสวยงาม ชอบปลูกนะคะสำหรับคนชอบปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกอะไร ได้ทุกอย่างนะคะ ได้ทุกชนิดได้ทุก ประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับใบนะคะ สีสันสวยงามใบสวยงามนะคะ ต้นมรกตหยกนะคะ มรกตหยก มรกตเขียวนะคะ หยกมรกตเขียว Philodendron เงินไหลมานะคะ นำมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ อากาศเย็นๆขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพทุกคนนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ หน้าหนาวอาบน้ำเตเว่นนะคะ อาบน้ำเตเว่นเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ ดึกๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ